ากฏทุกคนเตือนหมดเลยว่าอย่าจีบกับไอชิน
เพราะเจ้าชู้
อย่าเป็นแฟนไอชินเขาเตือนว่าไง
เป็น feel เป็น feel เธออย่าเลยเธอดู look สิเธอดูบอกมาคืนนี้หญิงได้กี่ครั้งเขาก็กลัวไงแม่ว่าอุ้ยเป็น feel แบบ
อืมอืม อ๋อตอนนั้นอยากได้อยากได้อีกครั้งเลยเหรอตอนนั้นเนี่ยเพลง
เพลงเขาเพลงเขาเพลงเขา
เอ๊ะพี่แจ๊คเลย
อ๋อตกใจ
เพลงเขา
พ่อหนูเฮ้ยเขาดู look เจ้าชู้นะหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อพ่อก็เตือนด้วยเหรอ
พ่อ
เพราะเมื่อ
ครอบครัว
แม่
ก่อนพ่อไปกองด้วยไม่ใช่เหรอใช่ไหม
เลย
พ่อคือพ่อไม่ได้บอกแต่พ่อดู look แบบเดี๋ยวอันนี้มันจะเป็นเสือหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบว่า
โอ้
นักร้องอ่ะมึง
เออเนอะแล้วหล่อด้วย
เออหนูก็เลยแบบนะเดี๋ยวจะแบบเอาให้อยู่หมัดรอรอดูเลย
เอ้าเราก็จะท้าทาย
นี่ก็สู้
อ๋อสู้ด้วย
เราจะสู้เสือ
นี่ก็สายสู้ไง
เออ
หนูก็เลยว่าเจอเลยเธอต้องเจอคนแบบฉันอะไรอย่างเงี้ยจริง
เนี่ยถ้าไม่ชอบอ่ะก็คงไม่เป็นอย่างนี้ปะ
ก็จริงอะเนอะ
ถูกไหม
อ๋อเหรอเราก็คิดว่าเอาต่อให้เจ้าชู้มาเราก็เตรียมรับมือไว้ก่อนว่าผู้ชายคนนี้เจ้าชู้แน่
คือหนูรู้สึกว่าคนเตือนอ่ะหนูขอบคุณมากเลยที่เตือนแต่คนที่จะรู้หรือคนที่จะสัมผัสได้คือเราถูกต้องไหมคะคือไม่มี
อืม
ถูกต้อง
ใครรู้นอกจากเราหนูอ่ะลองดูสักตั้งถ้าเกิดจะเจ็บฉันเจ็บถ้าเกิดไม่เจ็บฉันก็ happy ไง
อ่
ใช
อ่ะแล้วไม่ไม่
า
่
หึงเหรอเขาต้องไปเล่นคอนเสิร์ตทุกคืนอะไรเงี้ย
ช่วงแรกหึงปีแรกหึงเป็นเป็น
เออ
feel แบบว่าเป็นผู้หญิงขี้หึงปีแรก
อืม
หลังจากนั้นมาก็ไม่หึงแล้วเพราะเขาพิสูจน์ให้เห็นว่าแบบเขาไม่เจ้าชู้เลยจริงๆ
อ่า ใช่ไหมเพราะทุกร้านคุณก็อยากมากี่ครั้งกี่ครั้งใช่
โอ้
ไม่ต้องเต้นมันเป็น
ไหม ผมไปดูคุณอยู่ไงที่สปปลาวอ่ะเออผม
มันเป็นการแสดงมันเป็นการ
เป็นการ
ดูคุณอยู่
แสดง
แสดง
แต่ไม่
มันเป็นการ
พี่นะ
ยุ่งกับใครอันนี้เช็คเลยดีจริงๆเลย
แสดง เออมันเป็นการแสดง
หนูใช่